เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภูธรภาคหนึ่งค่ะ บุกไปทลายรังซิมบ็อกซ์ย่านรามคำแหง ห้าสิบสอง นะคะ เพื่อที่จะตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากที่มีผู้เสียหายนับ สิบ รายค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรค่ะ ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้มีการสั่งการให้พลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นำชุดตรวจค้นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระประแดง และเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เข้าไปตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ย่านรามคำแหง ห้าสิบสอง ตามหมายค้นศาลอาญา และจากการตรวจค้นไปพบของกลางเป็นเครื่องแปลงสัญญาณโทรศัพท์แบบใส่ซิมการ์ด จี เอส เอ็ม Gateway จำนวน ห้า เครื่อง สืบเนื่องจากมีผู้เสียหายนับ สิบ ราย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้า และพี่น้องประชาชนนะคะที่หาเช้ากินค่ำ ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงให้โอนเงินในพื้นที่สภ.สมุทรปราการ พื้นที่จังหวัดตรัง และในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี จากการตรวจสอบพบว่าหมายเลขที่ใช้ในการหลอกลวงนั้น มีการส่งสัญญาณซิมบ็อกซ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจึงได้เฝ้าติดตามสืบสวนหาข่าว จนกระทั่งทราบว่าเครื่องดังกล่าวนั้นมีการนำมาตั้งปล่อยไว้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งค่ะ จากการตรวจค้นเนี่ยก็ไปพบเครื่องซิมบ็อกซ์จำนวน ห้า เครื่อง สำหรับเครื่องซิมบ็อกซ์นั้นปลายทางมีการใช้เสาสัญญาณในประเทศไทย แต่บุคคลที่หลอกลวงค่ะ จะมีการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศเพื่อนบ้าน ในการเชื่อมมายังตัวปล่อยสัญญาณดังกล่าว จึงได้เปิดปฏิบัติการทลายรังซิมบ็อกซ์ ทั้งนี้ตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้มาเช่าอพาร์ตเมนต์นี้ ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ในราคาเดือนละ สามพันเจ็ดร้อย บาท จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทราบว่ามีการติดตั้งเครื่องซิมบ็อกซ์ที่ใช้โทรศัพท์หลอกลวงผู้เสียหาย อยู่ในห้องพักดังกล่าว จึงได้ทำการเข้าตรวจสอบค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ที่เปิดห้องเช่าได้หนึ่งราย ทราบชื่อคือนายแบล็กเป็นผู้เปิดห้องเช่า และมีผู้จ้างวานสองรายคือนายโต้และนายเอ ให้การว่าตนเองนั้นมีหน้าที่ในการเข้ามาทำสัญญาเปิดห้อง จะได้ค่าจ้างอยู่ที่ห้องละ ห้าพัน บาท โดยจะเปิดห้องย่านรามคำแหงที่ลับหูลับตาคนค่ะ และอีกห้องหนึ่งก็คืออยู่ที่ย่านอ่อนนุช รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท คือเขาได้รับเงินค่าจ้าง ถูกจ้างมาให้เปิดห้อง ก็คือจ้างวานให้เช่าห้องให้หน่อย ห้องละ ห้าพัน บาทนะคะ ห้องแรกอยู่ที่ย่านรามคำแหง ห้องที่สองอยู่ที่ย่านอ่อนนุชค่ะ เปิดห้องครั้งแรกวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากเปิดห้องวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม นายโต้จะเป็นคนนำกล่องซิมบ็อกซ์มาไว้ ก่อนที่นายเอและนายโต้งจะทำการติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณดังกล่าวนั่นเอง อย่างไรก็ตามหากอพาร์ตเมนต์และผู้ให้บริการห้องเช่า พบเหตุต้องสงสัยนะคะ เช่นตัวคนอาจจะไม่ได้พักอาศัยอยู่ภายในห้องนั้น แต่อยู่ดีๆเนี่ยค่าไฟมันสูงผิดปกติ ไม่ได้มีคนใช้ไฟเท่าไหร่นะคุณอั้น ผู้พักอาศัยอาจจะไม่ค่อยมี
ครับ
ไม่ค่อยมีใครเดินเข้าเดินออกนะคะ แต่ห้องนั้นเนี่ยอยู่ดีๆแต่ละเดือน เอ๊ะแจ้งยอดค่าไฟมาทำไมมันสูงจังเลย ก็ผิดปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม เพราะอาจจะเปิดแอร์ทิ้งไว้ค่ะ ให้อุปกรณ์ไม่ร้อนนะคะ อุปกรณ์ซิมบ็อกซ์เนี่ยนะคะ มันก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชม ที่เอาไว้ใส่ซิมแล้วก็โทรออกไป โอ้โห ได้เป็นแบบหลักหลายเบอร์มากๆ ต้องบอกว่าหลักล้านเบอร์เลยทีเดียว แต่มันจะต้องใช้ในเรื่องของความเย็นด้วยนะคะ เหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องเปิดแอร์ทิ้งไว้ในห้องให้เย็น เพราะฉะนั้นค่าไฟสูงผิดปกติแน่นอน ถ้าพบเห็นเหตุการณ์ต้องสงสัยแบบนี้นะคะคุณผู้ชม สามารถรีบแจ้งหรือว่าประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบได้ทันที เพื่อที่จะดำเนินการต่อไปนะคะ ก็ต้องบอกว่ารอบนี้เป็นการทลายรังนะคะ ย่านรามคำแหง ห้าสิบสอง สุดท้ายก็สามารถจับกุมตัวนะคะ คนที่เป็นคนจ้างวานได้ก็คือนายโต้กับนายเอ แล้วก็ผู้ที่เป็นลูกจ้างนะคะ ก็คือนายแบล็กเนี่ยนะคะ ให้ไปเป็นเหมือนนายหน้าในการหาห้องเช่าให้ละกัน สุดท้ายผู้จ้างวานเนี่ยก็จะเอาเครื่องซิมบ็อกซ์ไปตั้งอยู่ในห้องเช่านั้นๆนะคะ รอบนี้เนี่ยเขามีอยู่
ครับ
สอง ห้องเช่าที่รามคำแหง ห้าสิบสอง กับที่อ่อนนุชค่ะ สุดท้ายก็ได้ของกลางมาแล้วนะคะ มีในส่วนของเอ่อสำหรับเครื่องแปลงสัญญาณโทรศัพท์นะคะ แบบใส่ซิมการ์ดหรือว่า จี เอส เอ็ม Gateway ถึง ห้า เครื่องด้วยกันค่ะ
ส่วนภาพใหญ่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับ หลังจากนี้ต่อไปในส่วนของรัฐบาลนะครับ ก็จะมีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญนะครับ ที่มักจะเข้ามาก่อเหตุอาชญากรรมรวมไปถึงดูดเงินจากพี่น้องประชาชน ก็จะมีเรื่องของการไฟเขียวพระราชกำหนด หรือพรกไซเบอร์ฉบับใหม่นะครับ ชื่อเต็มก็คือเป็นร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือพรกไซเบอร์ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนี้นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะประกาศบังคับใช้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ อย่างเช่นนะครับ ก็จะมีการคุมเข้มเรื่องของธุรกรรมสีเทา เรื่องของการเพิ่มอำนาจให้กับกสทช ค่ายมือถือต่างๆนะครับ ให้สามารถระงับเบอร์โทร รวมไปถึงคุมเข้มเรื่องของการฟอกเงินผ่านเหรียญคริปโตเคอเรนซี แล้วก็เร่งคืนเงินให้กับผู้เสียหาย โดยที่ไม่ต้องรอยื่นศาลอีกต่อไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจนะครับ ก็คือจะต้องเร่งคืนเงินให้กับคนที่ตกเป็นเหยื่อสำหรับบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าว โดยที่ไม่ต้องรอยื่นศาล นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มโทษผู้ที่เกี่ยวข้อง พร้อมให้ธนาคารหรือแบงก์ แล้วก็ค่ายโทรศัพท์มือถือ ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายด้วย หลังจากนี้ต่อไปธนาคารต่างๆ สถาบันการเงินรวมไปถึงค่ายโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะครับ น่าจะเขาเรียกว่านะครับ มี action ที่มากขึ้นหลังจากนี้ต่อไป
ค่ะ
คืออย่างน้อยเนี่ยจะได้ไม่นิ่งนอนใจนะครับสำหรับในส่วนต่างๆเพราะว่าจะต้องร่วมชดใช้ค่าเสียหายนะครับที่มันเกิดขึ้นนั่นเองครับ จากเรื่องของการยึดเครื่อง ซิมบ็อกซ์ นะครับซึ่งมันเชื่อมโยงไปที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าวขยับมาดูเรื่องของการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวซึ่งกรณีดังกล่าวก็คือเป็นแรงงานชาวเมียนมาหรือว่าชาวพม่าคราวนี้เนี่ยนะครับมีการแอบซุกซ่อนมากับรถบรรทุกพ่วงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีจำนวนมากถึงเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนเลยทีเดียวนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่นะครับจับกุมตัวชายสองรายหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับอายุประมาณสามสิบปีเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงดังกล่าวนะครับคือเขาเนี่ยสารภาพบอกว่ารับค่าจ้างคนละประมาณ หกพัน บาทแล้วก็เตรียมนำส่งในพื้นที่ตัวเมืองกาญจนบุรีต่อไปครับ ก็ยังคงถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญนะครับที่ POLICETV ของเรารายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องนี่เลยครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาแล้วก็